วันวิสาขาบูชาวันสำคัญจากลของโลก26พฤษภาคม2564ลดละเลิกอบายามุกทั้งปวงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาวันวิสาขาบูชาถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งวันของประชาชนชาวไทยและทั่วโลก ระวันวิสาขบูชานั้นถือเป็นวันที่ระลึกถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและด้วยสถานการณ์โควิด1ิกแต่สามารถสร้างบุญอยู่บ้านไม่ต้องรอไปทำที่วัดเพียงอย่างเดียวดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่อยู่ในบ้านให้ท่านมีความสุขพ่อแม่คือพระประจำบ้านอย่าทำให้ท่านเดือดร้อนใจหรือเป็นทุกข์ใจสวดมนต์วันละหนึ่งบท สร้างสมาธิด้วยการสวดมนต์ให้พระธรรมช่วยขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นถือศีลห้าตั้งใจงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตั้งใจงดเว้นจากการลักขโมยตั้งใจงดเว้นจากการประพฤติผิดในการมตั้งใจงดเว้นจากการพูดเท็จพูดคำหยาบทำาส่อเสียดเพ้อเจอ้อ ตั้งใจงดเว้นจากดื่มสุราวันวิสาขาบูชาตั้งจิตอธิษฐานให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตสถานการณ์โควิด19ไปด้วยกันวิสาขาบูชาวันสำคัญสากลโลก การอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่และพระองค์เปรียบเสมือนดวงสุริยาที่ทอแสงให้ความสว่างในชีวิตแก่สรรพสัพตว์ทั้งปวงพระพุทธองค์เสด็จมาเพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลายเนื่องในวันวิสาขบูชาเป็นวันคล้ายวันประสูติ ตัสรูร้และปรินิพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในฐานะชาวพุทธก็ต้องมาระลึกนึกถึงพุทธคุณอันไม่มีประมาณที่พระองค์ทรงเป็นต้นบุญต้นแบบในการสร้างบารมีให้กับพวกเราเพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระคุณอันยิ่งใหญ่ต่อสัตว์โลก ในวันประสูตรย้อนไปก่อนพุทธศักราช80ปีณนะสวนลุมพินีระหว่างกรุงกบิลพัทและกรุงเทวทหะตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6วันนี้นับเป็นวันที่รูป,ปรกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นบนผืนโลก ครั้นถึงคราวพระโพธิสัตว์จะประสูตริปรากฏว่าพระพุทธมารดาทรงประทับยืนแล้วพระโพธิสัตว์ประสูติโดยเอาพระบาทออกมาก่อนทันทีที่พระบาทเหยียบถึงพื้นก็สามารถยืนและเดินได้เลยทันทีนับเป็นอัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นได้ยาก เมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติและยืนได้ถนัดแล้วทรงเปล่งอาสพิวาจาที่ทรงยืนยันถึงวัตถุประสงค์ในการเกิดอย่างชัดเจนว่าเราเป็นผู้เลิศผู้เจริญผู้ประเสริฐที่สุดในโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้พบใหม่ไม่มีแก่เราอีกแล้ว ขรนพระองค์ทรงเจริญไหวขึ้นได้ทอดพระเนตรเทวทูตทั้งสี่คือคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะก็คิดได้ว่าต้องเลือกชีวิตสมณะเพราะเป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุดที่จะมุ่งไปสู่หนทางพ้นทุกข์ท่านจึงเสด็จออกผนวดเมื่อ2 9พรรษา และได้ทรงม้ากันทกะออกผนวดที่ริมฝั่งแม่น้ำในวันตรัสรู้ตรงกับวันเพนขึ้น15บ้าค่ำเดือน6หลังจากได้บำเพ็ญเพียรมายาวนานถึง6ปีภายใต้ต้นอัสัตถพฤกในวันนั้นโดยทรงตั้งสัตยาธิฐานว่า แม้เลือดและเนื้อในกายจักแห้งเหือดเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามตราบใดที่เรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณได้รู้ได้เห็นธรรมอันยิ่งแล้วจะไม่ยอมลุกจากบัลลังนี้เป็นอันขาดจัดนั่งอบรมกายวาจาใจให้ละเอียดถึงที่สุดให้ได้ พระมหาบุรุษทรงพิจารณาปัจจยาการอันประกอบด้วยองค์สิบสองโดยอนุโลมและปฏิโลมหมื่นโลกธาตุวันไหวสิบสองครั้งจนจรดน้ำรองแผ่นดินเป็นที่สุดพระมหาบุรุษได้ทรงบรรลุสัพพัญญุตยานในเวลาอารุณขึ้น เมื่อตรัสรู้แล้วก็ทรงมีพระมหากรณาธิคุณเปี่ยมล้นอบรมพร่ำสอนชาวโลกให้ได้รู้และเห็นธรรมตามไปด้วยตลอดระยะเวลาอันยาวนาน45พรรษาพระพุทธองค์ต้องทรงดำเนินด้วยพระบาทเปล่าเสด็จจาริกไปเผยแผ่พระศาสนาตามดินแดนต่างๆ อย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยทำให้มีสรรพสัตวได้บรรลุธรรมมาพิสมัยเป็นอริยะบุคคลมากมายนับไม่ถ้วนจากนั้นจึงเสด็จดับขันธปรินิพานเมื่อทรงมีพระชนมายุได้80ดพรรษาในวันปรินิพาน ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก่อนพุทธศักราชหนึ่งปีณป่าสารวันเมืองกุสินาราวันนี้เป็นวันที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพานรูปปากายที่ประกอบด้วยเลือดเนื้อแตกดับลงคงเหลือแต่พระธรรมขันธ คือกายทำอรหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเสด็จเข้าสู่พระนิพพานก่อนจะเสด็จดับขันนั้นยังทรงมีมหากรุณาประธานปัดฉิมโอวาสแก่พุทธบริษัทว่าสังขารร่างกายของเราไม่เที่ยงมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด